คลิปนี้จะอธิบายวิธีการบันทึกการเช่ารูปแบบรายชั่วโมงนะคะ โดยท่านจะต้องทำการเพิ่มประเภททรัพย์สินแบบรายชั่วโมงเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนในเมนูข้อมูลหลักนะคะ ตรงประเภททรัพย์สินนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองบันทึกการเช่ารายชั่วโมงของที่จอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีรอบระยะเป็นรายชั่วโมงไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราได้เพิ่มล็อกของที่จอดรถเอาไว้แล้วในข้อมูลทรัพย์สินให้เช่าตรงนี้นะคะ เป็นที่จอดรถมีสอง สองล็อกให้เลือกนะคะ ก็คือรหัส ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับรหัส ดี หนึ่งศูนย์สอง นะคะ เดี๋ยวจะลองทำการบันทึกการเช่าให้ดูนะคะ ว่าวิธีการแบบรายชั่วโมงเป็นยังไงนะคะ อ่าพอเธอพอเราเพิ่มประเภททรัพย์สินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดจองทำสัญญาได้เลยนะคะ พอเข้ามาในหน้าฟอร์มนี้นะคะ ให้ท่านค้นหาทรัพย์สินที่ว่างก่อนนะคะ คลิกไปที่แถบค้นหาทรัพย์สินที่ว่างนะคะ ตรงนี้นะคะท่านสามารถที่จะค้นหาแบบเจาะจงทรัพย์สินก็ได้ ก็คือกดค้นหาขึ้นมา แล้วก็ใส่รหัสทรัพย์สินที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็คือพิมพ์รหัสของทรัพย์สินเข้าไปได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องการที่จะค้นหาจากหน้าหลักก็ได้นะคะ เราก็เลือกก่อนนะคะว่าประเภทการจองของเราเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นรายวันนะคะ รายสัปดาห์ รายปีเนี่ยนะคะ ที่ทำการจ่ายเงินเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบรายครั้งนะคะ ส่วนการทำสัญญานี่ก็จะเป็นในรูปแบบของรายเดือนนะคะ อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นอย่างอื่นรูปแบบอื่นนะคะ ระยะเวลาเช่าอื่นก็จะเป็นรายครั้งหมดเลยนะคะ ก็เลือกแบบรายครั้งนะคะ แล้วก็ระยะเวลาเช่ารอบชำระเงินตรงนี้เราจะเลือกเป็นแบบรายชั่วโมงนะคะ เนื่องจากเราจะทำตัวอย่างการบันทึกการเช่าแบบรายชั่วโมงให้ดูนะคะ อ่า เป็นรายชั่วโมงนะคะ ถ้าท่านเป็นระยะเวลาเช่าแบบอื่นก็เลือกระยะเวลาเช่าที่ต้องการนะคะ ว่าเราต้องการบันทึกการเช่าโดยลูกค้าเนี่ยจะเช่าในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงระยะระยะสัญญาตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เลือกเฉพาะระยะเวลาเช่านะคะ ถ้าเป็นรายครั้งนะคะ แล้วก็เลือกวันที่ต้องการเริ่มเช่านะคะ ถ้าเป็นรายชั่วโมงกับถ้าเป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายวันก็จะเป็นวันที่ที่เริ่มต้นเช่ากับวันที่สิ้นสุดก็จะเป็นวันเดียวกันอยู่แล้วนะคะ สมมุติว่าเราเลือกเป็นวันนี้นะคะ ถามว่าสามารถบันทึกข้อมูลย้อนหลังได้ไหม สามารถบันทึกได้นะคะ ก็ ทำตามขั้นตอนนี้เลย เพียงแต่ระบุวันวันที่เริ่มเช่าให้ตรงกับความจริงนะคะ ว่าลูกค้าเริ่ม เช่าเมื่อไหร่นะคะ สิ้นวันที่สิ้นสุดการเช่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ รายชั่วโมง รายวัน หรือว่ารายสามชั่วโมง หรือรายสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ในวันเดียวกันก็วันที่เริ่มต้นเช่ากับวันที่สิ้นสุดก็จะเป็นวันเดียวกันนะคะ ให้เราใส่เวลานะคะ เนื่องจากเวลานี้จะเป็นตัวกำหนดว่าตั้งแต่ ชั่วโมงไหน ตั้งแต่ชั่วโมงเวลาเท่าไหร่ถึงถึงเท่าไหร่นะคะ เราก็กำหนดเฉพาะ เวลาเริ่มก็พอนะคะ สมมุติเริ่มเช่าตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ตัวสิ้นสุดเวลาสังเกตเห็นว่า จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือระยะเวลาเช่าเราหนึ่งชั่วโมงนะคะ เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ สิ้นสุดเวลาก็จะคำนวณเป็นเที่ยงให้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือเราลองใส่เวลา สิบโมงนะคะ เห็นไหมคะ สิ้นสุดเวลาก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดโมงนะคะ ระบบก็ จะคำนวณให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนประเภทนะคะที่หนึ่งกับที่สองนี้นะคะ จะช่วยให้เราสามารถที่จะกรองทรัพย์สินที่จะเลือกขึ้นมาเพื่อเพื่อทำการเช่าได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ รายชั่วโมงเนี่ยสังเกตเห็นว่าเรามีทรัพย์สินแบบนี้ มีสองประเภทด้วยกันคือห้องพักติดแอร์กับที่จอดรถมีสองแบบเท่านั้นนะคะ ถ้าเราระบุไปอีกว่าประเภทที่หนึ่งเราระบุว่าเป็นเฉพาะที่จอดรถอย่างเดียวอ่ะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะเหลือเฉพาะที่จอดรถและนะคะ ประเภทที่สองเราอาจจะระบุไปว่ามันอยู่ที่บริเวณไหนอีกทีนึงก็ได้นะคะ อ่าเนื่องจากตัวของ ทรัพย์สินนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ตลาดโซน A ทั้งคู่นะคะอ่าเราเลือกขึ้นมามันก็จะมีทั้งสองอันนะคะ หรือว่าถ้าเราเลือก อ่าทั้งหมด นะคะ ก็ มีมีเฉพาะสองอันนี้ที่เป็นที่จอดที่เป็นประเภทที่หนึ่งที่เป็นที่จอดรถเท่านั้นนะนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราค้นหา ทรัพย์สินได้ระบุเจาะจงตามประเภทได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าอะไรที่จะสามารถทำการ จองให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเช่าได้บ้างนะคะ อ่าเราก็เลือกนะคะว่าลูกค้าต้องการจองรหัสทรัพย์สินไหนนะคะ สมมุติว่าเป็นที่จอดรถรหัส ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็เลือกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าจองทำสัญญาเช่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราระบุนะคะที่แท็บแรกนะคะ ก็คือแท็บรายละเอียดการเช่ารายครั้งนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ แท็บนี้ก็ให้ระบุไปนะคะ เลขที่เลขที่เอกสารนี่ระบบจะรันให้อัตโนมัตินะคะ หรือว่าท่านจะกำหนดเองก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีเลขที่เอกสารที่เป็นรูปแบบของท่านอยู่แล้วนะคะ ก็ระบุได้แต่ห้ามซ้ำกับที่มีอยู่นะคะ ส่วนระยะเวลาเช่าตรงนี้นะคะ ระบบก็จะดึงมาตามที่ท่านกำหนดเอาไว้ในตอนแรกก่อนที่จะกดปุ่มจองทำสัญญานะคะ ก็ใช้เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า รหัสทรัพย์สินนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถใส่คำอธิบายได้นะคะ คำอธิบายตรงนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่าผู้เช่านะคะ จองไปเพื่อทำอะไรนะคะ หรือว่าใส่คำอธิบายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเช่าในครั้งนี้นะคะ แล้วแต่เราเลยว่าจะใส่คำอธิบายว่าอะไรนะคะ สมมุติว่า อ่า จองเพื่อ อ่า อ่า จะเขียนว่าจอดรถนะคะ เพื่อชาร์จไฟฟ้าก็ได้นะคะ สมมุติว่าลูกค้าเป็นรถไฟฟ้านะคะ จอดรถเพื่อชาร์จไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ผู้เช่าตรงนี้นะคะ เราสามารถกดเลือกขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดเรามีผู้เช่าคนนี้ในระบบอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มีผู้เช่าคนนี้ในในระบบนะคะ ท่านก็สามารถเพิ่มที่ตรงตอนที่เรากดขึ้นมาได้เลยนะคะ โดยเราสามารถที่จะอ่านด้วยเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะคะ เพื่อค้นหาก่อนได้นะคะ หรือจะค้นหาด้วยคำค้นหาก็ได้นะคะ ในช่องคำค้นนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถค้นหาได้จากชื่อเลขบัตรประชาชน เลขผู้เสียภาษี อีเมล เบอร์โทร หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ สมมติว่าเราจะค้นหาหาด้วยเครื่องอ่านบัตรประชาชน เราก็ต่อเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็กดปุ่มเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เสียบบัตรประชาชนของผู้เช่าลงไปนะคะ ว่าเรามีข้อมูลของผู้เช่าคนนี้อยู่ในระบบหรือยังนะคะ อ่า ก็จะอ่านบัตรประชาชนมาตรงนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มคำว่าค้นหาลูกค้านะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเรากดแล้วมันมี dialog แสดงว่าไม่พบข้อมูลต้องการเพิ่มข้อมูลลูกค้าหรือไม่ แสดงว่ายังไม่เคยมีลูกค้าคนนี้อยู่ในระบบนะคะ แสดงว่าลูกค้าคนนี้เพิ่งเคยมาเช่าเป็นครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นเราก็กดตอบ yes ไปถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลนะคะ อ่า ข้อมูลของลูกค้าก็จะเข้ามาในระบบอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ เราก็สังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของลูกค้าแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเลือกขึ้นมากดทำการจองได้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ พอข้อมูลผู้เช่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงค่าเช่าตรงนี้นะคะ ถ้าเราได้มีการระบุค่าเช่าในประเภทของทรัพย์สินไว้แล้วว่าที่จอดรถถ้าเป็นแบบรายชั่วโมงเนี่ยค่าเช่าต่อชั่วโมง ยี่สิบ บาท มันก็จะขึ้นมาให้ให้อัตโนมัติอยู่แล้วในช่องค่าเช่านะคะ แต่ถามว่าสามารถแก้ไขได้ไหม ก็สามารถแก้ไขได้ สมมุติว่าค่าเช่าพื้นฐานเป็น ยี่สิบ บาท แต่ว่าเราต้องการเก็บ สามสิบ บาท ก็ใส่ สามสิบ เข้าเข้าไปที่ช่องค่าเช่าได้นะคะ แต่นี้นะคะ ค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปาเราจะไม่ได้คิดเพราะว่ามันเป็นค่าค่าเช่าแบบรายชั่วโมง ซึ่งไม่ได้ใช้นะคะ ค่าน้ำค่าประปานะคะ ส่วนใหญ่ค่าน้ำค่าประปาที่เป็นกำหนดต่อหน่วยนี้จะใช้สำหรับรายเดือนนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีมิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำตรงนี้เราจะข้ามไปนะคะ จะไปใช้สำหรับรายเดือนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มบันทึกก่อนนะคะ อ่าพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเช่านะคะ ที่เราจะเก็บลูกค้าเพิ่มเติม เราก็คลิกที่แท็บค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เลือกค่าใช้จ่ายนะคะอ่าตรงนี้นะคะอย่าลืมว่าถ้าก่อนที่เราจะเลือกค่าใช้จ่ายอื่นๆขึ้นมาได้เนี่ย เราต้องไปบันทึกก่อนนะคะว่า แบบรายชั่วโมงเนี่ยมีค่าใช้จ่ายขณะเช่าแบบรายชั่วโมงอะไรบ้างนะคะ ถึงจะสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้ ถ้าท่านไม่ได้ทำการเพิ่มเอาไว้ที่ตรงค่าใช้จ่ายขณะเช่าแบบรายชั่วโมงมาก่อนเนี่ย ตรงนี้จะไม่ขึ้นมาให้เลือกนะคะ ก็ต้องกลับไปเพิ่มที่ข้อมูลหลักค่าใช้จ่ายขณะเช่าก่อนว่า ค่าใช้จ่ายประเภทนี้รายแบบรายชั่วโมงนะคะ คิดราคาแบบไหนแบบคงที่ตามจำนวนหรือว่าไม่คงที่นะคะ แล้วก็ถึงจะมีให้เลือกตอนที่เราทำการบันทึกเช่าจองทำสัญญารายครั้งนี้นะคะอ่ะตรงนี้เราได้ทำการเพิ่มเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็กดปุ่มเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือกค่าเช่าขึ้นมา เนื่องจากลูกค้ารายนี้นะคะ เขามาเช่าเพื่อชาร์จรถไฟฟ้านะคะ ก็เลือกนะคะค่าเช่าชาร์จรถไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งอันนี้จะเป็นราคาคงที่ต่อชั่วโมง เรากำหนดไว้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะคะอ่าจำนวนหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มบันทึกได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มพิมพ์ใบจองนะคะ ท่านสามารถกดปุ่มพิมพ์ใบจองขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะปรากฏว่ามีการจองโดยใครนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อนะคะ ชื่อของของอ่ากิจการเรานะคะ แล้วก็มีหัวข้อนะคะ วันที่พิมพ์นะคะ แล้วก็รหัสของทรัพย์สินนะคะ ชื่อผู้เช่านะคะได้ทำการจองทรัพย์สินนี้นะคะ โดยมีค่าเช่าอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะปรากฏว่ามีค่าเช่าที่จอดนะคะ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นจะเป็นค่าชาร์จรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ชำระนะคะ เป็นใบจองนะคะ ก็สามารถพิมพ์ออกมา หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ พิมพ์ก็คือต่อปรินเตอร์ปกติได้เลยนะคะ แล้วก็กดพิมพ์นะคะ แล้วก็เลือก driver printer ที่ต้องการ แล้วก็กดปุ่มโอเค พิมพ์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดต้องการเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็กดปุ่ม export to พี ดี เอฟ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกตรง Page Length เป็น all นะคะ แล้วก็ export setting นะคะ ให้เราทำเครื่องหมายถูกที่คำว่า compress นะคะ แล้วก็ embedded font นะคะ ถ้าเกิดต้องการให้เปิดไฟล์หลังจากที่ export ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง open after export ตรงนี้แล้วกดปุ่มโอเคนะคะ อ่า แล้วก็เลือกว่าจะเซฟไปที่ไหนนะคะ อ่า สมมุติเราเซฟไปที่หน้า desktop นะมันก็จะ ถ้าเราเลือกว่า open after export ก็จะขึ้นใบจองขึ้นมาให้เราดู เราสามารถส่งไฟล์ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าทางอีเมล หรือว่าทาง ไลน์ หรือว่าช่องทางที่ลูกค้าต้องการก็ได้นะคะ อ่า ถามว่าตัวแบบฟอร์มสามารถแก้ไขตามรูปแบบที่ต้องการได้ไหม สามารถแก้ไขได้หมดทุกแบบฟอร์มที่มีอยู่ในระบบเลยนะคะ ที่เป็นแบบฟอร์มเอกสารในการที่เราจะพิมพ์ให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ หรือว่าตำแหน่งการจัดเรียงข้อความนะคะ หรือว่าถ้ามีโลโก้นะคะ หรือว่าคำพูดเช่นช่องทางการชำระเงิน หรือว่า คิว อาร์ code อะไรเงี้ยนะคะ สามารถนำมาใส่เพิ่มเติมได้ในแบบฟอร์มได้หมดเลยนะคะ ส่วนขนาดของแบบฟอร์มนะคะ ก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ เป็น เอ สี่ สลิป เอ ห้า นะคะ กระดาษต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถแจ้งทางทีมงานให้ปรับแต่งแบบฟอร์มตามรูปแบบที่ต้องการได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดปิดไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การเช่ารายครั้งเนี่ยก็จะรับเงินในทันทีนะคะ เนื่องจากแบบเราต้องรับเงินก่อน เราถึงจะให้ผู้เช่าสามารถใช้บริการได้นะคะ ตรงเราก็ให้เรากดปุ่มรับเงินนะคะ ถ้าเกิดเราเพิ่มรายละเอียดการเช่ากับค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำการบันทึกรายละเอียดการเช่าเนี่ยจะไม่สามารถกดปุ่มรับเงินได้นะคะ จะต้องบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มรับเงินได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มข้อมูลผู้เช่าอยู่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะกดเพิ่มข้อมูลผู้เช่าก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยใส่รายละเอียด หรือว่าจะทำเหมือนตะกี้ก็ได้ก็คือเลือกผู้เช่าขึ้นมาแล้วกดอ่านบัตรประชาชนก็ได้ในกรณีที่ลูกค้านะคะ มีมีการให้บัตรประชาชนมา แล้วเราต้องการที่จะบันทึกข้อมูลโดยการอ่านบัตรประชาชนนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา เราต้องการเพิ่มข้อมูลแบบธรรมดา ก็กดปุ่มเพิ่มตรงนี้ เพิ่มข้อมูลผู้เช่านะคะ แล้วก็ลองค้นดูก่อนว่ามีชื่อผู้เช่าคนนั้นอยู่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มีจะเพิ่มเข้าไปก็คลิกที่แถบรายละเอียดผู้เช่าตรงนี้กดเพิ่มนะคะ ใส่ข้อมูลของผู้เช่าลงไปนะคะ เช่นนาย เดี๋ยวลองเพิ่มให้ดูสักหนึ่งคนนะคะ นายสมบูรณ์นะคะ ภูนสุข ตรงนี้นะคะ เลขบัตรประชาชนนี่ห้ามเว้นว่างนะคะอ่าส่วนข้อมูลอื่นๆจะใส่หรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วก็สถานะกำหนดเป็นใช้งาน แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะอ่าแล้วก็ลองตรวจสอบที่แท็บรายการผู้เช่าอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลของผู้เช่าที่เราบันทึกเนี่ยเข้ามาที่รายการของข้อมูลผู้เช่าหรือยัง ถ้าเข้ามาแล้วก็สามารถใช้การได้นะคะ หรือแท็บนี้ก็สามารถที่จะใช้เครื่องอ่านบัตรประชาชนได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็กดปุ่มเครื่องอ่านบัตรประชาชน แล้วก็เสียบบัตรประชาชนเพื่อค้นหาผู้เช่าหรือว่าอัปเดตข้อมูลผู้เช่าหรือว่าเพิ่มข้อมูลผู้เช่ารายใหม่ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะกดรับเงินเลย เนื่องจากเราได้เลือกผู้เช่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราบันทึกข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วอ่านะคะ เราก็จะรับเงินเลยนะคะ เนื่องจากอันนี้เป็นการเช่าแบบรายครั้งนะคะ กดรับเงินนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะแจ้งข้อความว่ากด yes เพื่อยืนยันการรับเงินยอด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทจากลูกค้านะคะ แล้วก็กดไปได้เลยนะคะว่ารับเงินนะคะ พอเรากดรับเงินแล้วเราลองมาดูรายละเอียดการรับเงินได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ระบบจะให้เรารับเงินในรูปแบบเงินสดนะคะ ถ้าเกิดเรารับเงินแบบเงินสด เราก็กดพิมพ์ใบเสร็จไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเรารับเงินด้วยรูปแบบอื่นๆ แล้วเราต้องการบันทึกข้อมูลรูปแบบการรับเงินนะคะ ก็สามารถทำได้ ก็ให้เรากดปุ่มแก้ไขนะคะ ใส่เอกสารอ้างอิงได้นะคะ สมมติว่าเขาชำระด้วย อื่นๆ แล้วเรามีเลขที่เอกสารอ้างอิง ก็ใส่เข้าไปได้นะคะ เช่น เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อันนี้สมมุตินะคะ ใส่หมายเหตุได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะกำหนดรูปแบบการรับชำระเงิน ก็เลือกวันที่รับเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็กำหนดเวลาที่รับเงินได้นะคะ กำหนดได้นะคะ ตรงนี้ หรือว่าใส่ใส่เป็นเวลาไปก็ได้นะคะ สมมุติว่าวันนี้รับเงินเวลา สิบเอ็ดโมงสองนาทีนะคะ ตรงนี้ก็เลือกประเภทการรับชำระนะคะ มีเงินสดเงินโอน เช็คบัตรเครดิตอื่นๆนะคะ สมมุติรับด้วยเงินโอนก็เลือกเป็นเงินโอนนะคะ ใส่ยอดเงินเข้าไป สมมุติว่ารับด้วยเงินโอน ตรงนี้นะคะ สามารถแบบรับด้วยเงินโอน แล้วก็รับรับด้วยเงินโอนบางส่วน รับด้วยเงินสดบางส่วนก็ได้นะคะ ถ้าแบบนี้ก็ใส่เงินโอนเข้าไป สมมติว่ารับด้วยเงินโอนหนึ่งร้อยบาทนะคะ รับด้วยเงินสดแปดสิบบาทก็ได้นะคะ ถ้ามีเลขที่อ้างอิงของการโอนก็ใส่เข้าไปได้นะคะ อ่า เลขที่บัญชีผู้โอนนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ โอนเข้าบัญชีไหนนะคะ ก็ใส่เข้าไปได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ ในตรงนี้กดปุ่มแก้ไข เดี๋ยวเรารับด้วยเงินโอน รับด้วยเงินโอนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ กดปุ่มบันทึกได้เลย พอบันทึกยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มพิมพ์ใบเสร็จรับเงินออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งใบเสร็จรับเงินเราสามารถแก้เป็นรูปแบบที่ต้องการได้นะคะ ถ้าเกิดเราเป็นออกใบเสร็จรับเงินแบบที่ไม่เป็นใบกำกับภาษีก็ได้นะคะ ออกเป็นใบเสร็จรับเงินธรรมดาก็ได้ หรือว่าเราต้องการออกเป็นใบกำกับภาษีก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการคิดมูลค่าสินค้าแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มให้นะคะ แต่สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นค่าเช่าการจอดรถกับค่าชาร์จไฟฟ้า ซึ่งเรากำหนดว่าไม่มีภาษีนะคะ ก็จะไม่มีการแสดงภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นฉบับกับสำเนานะคะ สามารถที่จะกดพิมพ์นะคะ หรือว่า export เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปแบบการชำระเงินนะคะ ขึ้นมาให้เราดูนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเช่าแบบรายครั้งที่เป็นรายชั่วโมงนะคะ ก็ปิดฟอร์มออกมาได้เลยนะคะ ในกรณีที่ท่านต้องการแก้ไขข้อมูลที่ได้ทำการจองหรือว่าเช่าไปแล้วนะคะ เราก็ต้องไปแก้ที่ปุ่มสถานะนะคะ เนื่องจากถ้าถ้าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ที่ปุ่มการจองได้ เนื่องจากเราบันทึกการจองไปแล้วนะคะ ให้ไปคลิกที่คำว่าสถานะตรงนี้นะคะ หรือว่าจะคลิกที่เมนูงานประจำวันนะคะ สัญญานะคะ แล้วก็จัดการข้อมูลสัญญาตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเมนูเดียวกันนะคะ เข้าได้สองอันนะคะ คือเข้าที่สถานะตรงนี้ หรือจะเข้าที่งานประจำวันสัญญา แล้วก็จัดการข้อมูลสัญญาตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ กดปุ่มสถานะขึ้นมา สมมุติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลตะกี้นี้นะคะ เป็นตรงนี้นะคะ รายครั้งทรัพย์สิน ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงสถานะทรัพย์สินเนี่ยเราก็สามารถที่จะค้นได้ สมมุติว่าเราต้องการค้นว่าเราต้องการค้นสถานะประจำวันที่นี้ของทรัพย์สินที่ไม่ว่างนะคะ อ่า กดแสดงผลขึ้นมา อ่า สังเกตว่า อ่า ก็จะมีทรัพย์สินที่มีการเช่าอยู่เนี่ยปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลือกว่าว่างนะคะ ก็จะไม่มีที่จอดรถอันนั้นแล้วนะคะ หรือถ้าทั้งหมดก็จะแสดงทั้งว่างแล้วก็ไม่ว่างนะคะ อ่ะ เราเลือกเป็นทั้งหมดก็ได้ แล้วก็เจาะจงเป็นประเภทก็ได้นะคะ เช่นแบบเราเจาะจงเป็นที่จอดรถนะคะ อ่า อยู่ที่ตลาดโซน A ก็ได้ กดแสดงผลก็จะขึ้นเฉพาะทรัพย์สินที่อยู่ในประเภทที่จอดรถที่เป็นประเภทตลาดแสงจันทร์โซน A นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกอีกทีว่าไม่ว่างก็ได้นะคะ กดแสดงผลอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ พอเราเลือกทรัพย์สินที่ต้องการได้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มแก้ไขข้อมูลนะคะ เพื่อทำการแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้นะคะในแท็บรายละเอียดการเช่ารายครั้งนะคะ เรากดแก้ไขได้หมดเลยนะคะ กดแก้ไขรายละเอียดการเช่าก็ได้นะคะ เช่นเราจะเปลี่ยนผู้เช่าก็ได้นะคะ สมมติว่าเปลี่ยนเป็นคุณสมบูรณ์พูนสุขแทนก็ได้นะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ได้นะคะ ก็คลิกไปที่แท็บค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ ราคาที่ให้บริการก็ได้นะคะ จากเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็น สองร้อย บาทก็ได้ กดบันทึกก็ได้นะคะ ตรงนี้มันจะมีการคำนวณยอดรวมใหม่นะคะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ทำการชำระยอดบางส่วนไปแล้วเนี่ย เช่นตะกี้มันคิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไปแล้ว มันก็จะบอกว่ายอดชำระไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ยังค้างชำระอยู่ ห้าสิบ ตรงนี้ เราก็สามารถมาทำการรับเงินเพิ่มเติมตรงรายละเอียดการรับเงินได้นะคะ ก็แก้ไขเป็น ยอดที่ต้องชำระทั้งหมด สองร้อยสามสิบ ตรงนี้แทนนะคะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็แก้เป็น สองร้อยสามสิบ แทนก็ได้ แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ ตรงนี้ให้กดปุ่มลูกศรลง แล้วก็ลูกศรขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ระบบคำนวณยอดนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มพิมพ์ใบเสร็จได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นไปว่ายอดเงินรับชำระเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีบอกว่าค่าเช่า สามสิบ นะคะ แล้วก็มีชาร์จรถไฟฟ้าอีก สองร้อย บาทนะคะ รวมเป็นเงิน สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ หรือจะพิมพ์ใบจองอีกทีนึงก็พิมพ์ได้นะคะ ตรงนี้ ตรงแท็บสถานะทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยเอาไว้เช็คเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ ว่าตอนนี้นะคะมีการเช่าของทรัพย์สินนี้ในช่วงวันที่เริ่มต้นเท่านี้ถึงเท่านี้เนี่ยมีการเช่าอะไรไปบ้างนะคะ สมมุติเราอยากจะดูทรัพย์สิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตะกี้ที่เช่าไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็ดูได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปรากฏรายการการเช่านะคะที่มีทั้งหมดของทรัพย์สินนี้ที่เราระบุตั้งแต่ช่วงวันที่นี้ถึงวันที่นี้ขึ้นมานะคะ ก็จะบอกว่ามีรูปแบบการเช่าแบบรายครั้งของทรัพย์สินนี้เป็นแบบระยะเช่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เริ่มวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ เวลาเริ่มต้นถึงสิ้นสุดนะคะ ชื่อผู้เช่าคำอธิบายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้ดูข้อมูลของสถานะนั้นว่าของทรัพย์สินนั้นว่ามีการเช่าอะไรไปบ้างนะคะ ตามช่วงวันที่นั่นเองนะคะถ้าท่านต้องการลบเอกสารที่บันทึกการให้เช่าแบบรายครั้งนะคะ ก็ให้เข้าไปที่เมนูสถานะนะคะ แล้วก็เลือกทรัพย์สินนะคะ ที่ให้เช่ารายครั้งอันนั้นนะคะ แล้วก็กดคำว่าแก้ไขข้อมูลนะคะ ตรงนี้ถ้ามีการบันทึกการเช่าอยู่นะคะ ก็สามารถทำการลบได้โดยเข้าไปที่เมนูหน้าที่พิเศษ แล้วก็ลบข้อมูลเช่านี้นะคะ โดยผู้ที่จะสามารถลบได้นะคะ ต้องมีสิทธิ์ในการลบข้อมูลนะคะ ใน user นั้นนะคะ อ่ะ เราก็กดได้เลยนะคะ ถ้าต้องการที่จะลบนะคะ ตอบ yes นะคะ เพื่อยืนยันการลบข้อมูลการจองหรือเช่านะคะ ถ้ายกเลิกก็กด no นะคะ ข้อมูลการบันทึกการเช่ารายครั้งอันนั้นก็จะหายไป แล้วก็สถานะของห้องนั้นที่เรายกเลิกได้ยกเลิกการเช่าไปนะคะ ก็จะกลับมาว่างนะคะ เนื่องจากเราได้ลบข้อมูลการเช่าออกไปแล้วนะคะ